ภาพแห่งอนาคตที่เคยเห็นแต่ในภาพยนตร์กำลังเริ่มต้นขึ้น ก้าวใหม่ที่น่าจับตาของ NVIDIA
Here it is. Our brand new GeForce R T X.
กับการเปิดตัวแพลตฟอร์มจำลองโลกเสมือนจริงอย่าง Cosmos ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบห้า เจนเซน หวงค่ะ ซี อี โอ ของ NVIDIA ได้ประกาศถึงก้าวสำคัญของ เอ ไอ นั่นคือ Physical เอ ไอ และเปิดตัว Cosmos โมเดลจำลองโลกเสมือนจริงค่ะ ที่จะมาปฏิวัติวงการอุตสาหกรรม รวมไปถึงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามักจะคุ้นเคยกับ Generative เอ ไอ อย่าง ChatGPT ค่ะ หรือว่า Midjourney ที่สร้างสรรค์เนื้อหาแล้วก็รูปภาพ ซึ่งต่อมาค่ะก็มีการพัฒนาเป็น Agentic เอ ไอ ที่สามารถคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะเองได้ และในวันนี้ค่ะเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคของ Physical เอ ไอ ที่จะนำ เอ ไอ มาผสมผสานเข้ากับเครื่องจักรและอุปกรณ์ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่ง NVIDIA แบ่งหุ่นยนต์ออกเป็น สาม ประเภทได้แก่ หุ่นยนต์ความรู้หรือ Agentic เอ ไอ หุ่นยนต์ทั่วไป นั่นรวมถึงหุ่นยนต์มนุษย์ และหุ่นยนต์ขนส่ง ยานยนต์ไร้คนขับ โดย สอง ประเภทหลังจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจและตอบโต้กับโลกแห่งความเป็นจริงได้ ซึ่ง Rev เลบาเรเดียน รองประธานฝ่าย Omniverse และเทคโนโลยีการจำลองของ NVIDIA เชื่อว่า Physical เอ ไอ จะปฏิวัติอุตสาหกรรมทั่วโลก โดยนำ เอ ไอ เข้าสู่โรงงาน สิบ ล้านแห่ง และคลังสินค้าอีก สองแสน แห่ง ซึ่ง Physical เอ ไอ ค่ะ คือการผสมผสานการจำลองสถานการณ์ของหุ่นยนต์กับ เอ ไอ ค่ะ ในโลกเสมือนจริงที่เหมือนทั้งกฎฟิสิกส์การชนแรงโน้มถ่วงไปจนถึงการปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งในโลกนี้ค่ะ เอ ไอ จะสามารถเรียนรู้การทำงานต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพก่อนที่จะนำ เอ ไอ ไปใช้กับหุ่นยนต์ในโลกแห่งกายภาพนั่นเอง ซึ่งในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบห้า เจนเซน หวงกล่าวว่าการพัฒนาหุ่นยนต์มนุษย์ต้องใช้การสาธิตซ้ำๆ นับพันครั้ง และการพัฒนาหุ่นยนต์ไร้คนขับต้องทดสอบหลายล้านไมล์ NVIDIA จึงสร้างโซลูชันคอมพิวเตอร์ สาม ระบบประกอบด้วย NVIDIA Omniverse สำหรับจำลองและสร้างข้อมูลสังเคราะห์ และ NVIDIA เอ จี เอ็กซ์ สำหรับประมวลผลข้อมูลเซ็นเซอร์ หัวใจสำคัญของ Cosmos ค่ะ คือการผสานเข้ากับ Omniverse ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์จำลองกฎฟิสิกส์ของ NVIDIA Omniverse ที่ตอนนี้ค่ะยังมีการแสดงผลที่เป็นภาพคล้ายๆกับภาพยนตร์ แอนิเมชัน Pixar ในยุคแรกๆ ซึ่งดูไม่สมจริงเท่าไหร่นัก และ Cosmos ค่ะจะเข้ามาแก้ไขปัญหาทั้งหมดนี้ค่ะ ด้วยการเทรนภาพและวิดีโอที่มีอยู่จำนวนมหาศาล และเมื่อทั้งสองสิ่งนี้ค่ะผสมเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็นโลกเสมือนจริงที่สมจริงทั้งภาพและกฎฟิสิกส์นั่นเอง และสิ่งที่โลกจะได้จากการรวม Cosmos กับ Omniverse ก็คือ สิ่งนี้จะช่วยปฏิวัติหลายอุตสาหกรรมเช่น การพัฒนารถยนต์ไร้คนขับที่สามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆได้หลากหลาย การพัฒนาหุ่นยนต์ในโรงงานที่ทำร่วมกับมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือแม้แต่การจำลองการผ่าตัดทางการแพทย์ นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงและค่าใช้จ่ายในการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดต่างๆ ในการทดลองอีกด้วย และเจนเซ่นหวงค่ะ เขายังกล่าวด้วยว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นมนุษย์และหุ่นยนต์ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับโลกต่อไป และยังคาดการณ์ว่าในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า Physical เอ ไอ จะพร้อมใช้งานอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อเปิดโอกาสในการพัฒนา เอ ไอ ต่อไป เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจของกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะ